คำเตือน อย่าพยายามตกเป็นทาสของการตลาด แมงกะพรุนหัวกระสุน แมงกะพรุนประเทศไทย ของแพบางฝาด แมงกะพรุนจืด หัวกระสุน นี่ตัวละสี่ร้อย กิโลละร้อยถึงร้อยยี่สิบ อืม เอาซิม ใส่กัน อืม กรอบ มันมีความนัวอย่างจืด จืดเพราะว่าอย่างรู้บ่ แช่น้ำไว้หลายวันเนี่ย ข้างในก็เป็นแบบนี้ คิดไม่ออก ไปบอกปลาหมึกอันตัวใหญ่ๆนะ เอ็นปลาหมึก อืม ตัวนี้ขาแมงกะพรุน ประเทศไทย ซิมใส่กัน อืม รอไม่นานได้กินเลย อืม ของแพ้ของฝานแซ่บ มีความกรุบกรุบคือกัน เป๊ะ กิน กลิ่น ตัวนี้แรงกว่า อืม เพราะว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมา อืม ความจืด จืดเจียวเร็วกว่า จืดกว่า ซิม อืม ความดีของมันก็คือกรอบ กรอบเหมือนคางหรือเอ็นปลาหมึกน่ะ อืม ปลาหมึกที่เขาเสียบขายเนาะ มันมีความกรอบๆอ่ะ แล้วก็จืด เพราะว่าแช่น้ำไว้สองคืน แช่เปลี่ยน แช่เปลี่ยน แช่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนน้ำ ส่วนตัวนี้ สั่งเอาโหลดบานเฮ้าเลิศกว่า เออ หายห่วงกว่า ใดๆก็สนับสนุนประเทศเจ้าของมันเลิศที่สุดแล้ว อืม อย่าไปตามกระแสเยอะ อืม เสียดายเงิน ซื้อหนึ่งพันสอง อืม คำเตือน อย่าพยายามตกเป็นทาสของการตลาด ดู TikTok ด้วย เขาเรียกว่าอะไร มีวิจารณญาณในการดู TikTok อืม ฉันนี่แหละ ตกเป็นทาส ฉันเชียร์บ้านฉัน อร่อยกว่าประเทศไทย นะจ๊ะ